สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่ วัดบ้านขามน้อยนะท่านผู้ชมนะอยู่กับแม่ตะเคียนทองนั่นเองนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ กับภาพที่อยู่เบื้องหน้าเนาะแอดมินจุดธูปจุด จุดธูปแล้วนะท่านผู้ชมรวมทั้งเราจะขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนทองก็สมบูรณ์นะท่านผู้ชม ต้นใหญ่อลังการมากนะท่านผู้ชมเนาะสมบูรณ์มากๆเลยสำหรับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชม ที่บ้านขามน้อยนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ มันเรือหงส์ท่านผู้ชมเนาะสวยนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูก่อนเนาะก่อนที่เราจะพา ไปเดินเที่ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูที่ว่าตัวเลข ที่แอดมินจุดธูปไว้ตัวแรกจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชมเลขสี่เนาะออกมาเป็นตัวแรกเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูว่า ตัวเลขตัวที่สองตัวที่สามจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินเที่ยวก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือชุดไทยนะท่านผู้ชมที่มีคนเขาโชคดีเนาะ เขาก็ซื้อชุดไทยมาฝากแม่เนาะ มาแก้บนนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นชุดสีเหลืองทองนะท่านผู้ชมเนาะดังในภาพนะท่านผู้ชม รวมทั้งชุดผ้าไหมเนาะสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็อยากจะมีโชคมีลาภบ้างเนาะจะได้ซื้อชุดสวยๆมาฝากแม่เนาะ พอซื้อชุดก็ต้องใช้เงินเนาะ ก็อยากจะมีโชคมีลาภเนาะก็ขอให้แม่ช่วยดลบันดาลเนาะ อยากได้ชุดสวยๆก็ต้อง ให้มีโชคมีลาภกันก่อนนะท่านผู้ชมจะได้มีเงินซื้อชุดให้แม่เนาะ วันนี้แอดมินก็เอาขนมเนาะมาฝากหมาเนาะ ที่อยู่ทางวัดนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็นานๆมาทีนะท่านผู้ชมเนาะก็เอาขนมมาให้กินเนาะ จังหมาร้องท่านผู้ชม <laughs> พอดีหลวงตาเขาปิดประตูตรงนั้นไว้เนาะมันเข้าไม่ได้ก็เลยร้องนะท่านผู้ชมเห็นไหมหมาตัวเล็กๆสีดำๆกำลังน่ารักเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะท่านผู้ชมเนาะ อากาศค่อนข้างเย็นนะท่านผู้ชมที่บ้านขามน้อยนะท่านผู้ชมเนาะ ลมโชยมานะท่านผู้ชม กับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะท่านผู้ชมหมาที่นี่เยอะมากนะท่านผู้ชมเนาะหลวงตา บางคนเขาก็เอาหมามาปล่อยที่นี่นะท่านผู้ชมเห็นนอนกันเรียงรายกันเต็มกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบรรยากาศภายในวัดนะท่านผู้ชม กับภาพบรรยากาศสวยๆที่ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเก็บมาฝากท่านผู้ชมนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินเที่ยวก่อนนะท่านผู้ชม เหมือนท่านผู้ชมได้เดินมาเที่ยวกับแอดมินเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เสียงหมาก็ร้องนะท่านผู้ชม มีแมวด้วยนะท่านผู้ชมอยู่ทางโน้นเนาะแมว มีทั้งหมาทั้งแมวนะท่านผู้ชมที่นี่เนาะ นี่คือภาพบรรยากาศของแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเหมือนเรือหงส์นะท่านผู้ชมเนาะ สวยงดงามนะท่านผู้ชม ต้นสมบูรณ์นะท่านผู้ชมเนาะต้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวในคลิปที่สองของเรานะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีเนาะเราก็จะรูปแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม แต่ในคลิปคลิปนี้เราถ่ายทำให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะเราจุดธูป ขอพรนะท่านผู้ชม รวมทั้งขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ กับภาพภาพบรรยากาศยามเช้านะท่านผู้ชมลมโชยกันเลยทีเดียวเนาะ อากาศกำลังพอดีนะผู้ชมไม่เย็นไม่ร้อนเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชมกับ ตัวเลขที่แอดมินจุดธูปเสี่ยงทายไว้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูด้วยกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวในคลิปที่สองของเราเราจะมารูปแม่ตะเคียนทองนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีเนาะ ส่วนคลิปนี้ท่านผู้ชมก็เราก็จุดธูป ขอแม่ตะเคียนทองไว้แล้วนะท่านผู้ชม เราจะพาไปดูนะ กับตัวเลขว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะครับเดี๋ยวติดตามไปด้วยกันเนาะ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมกดติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ส่วนใครที่อยากติดตามเนาะท่านผู้ชม ที่บ้านขยองเนาะกับไม้พายเนาะแอดมินจะไปทำข่าวอยู่นะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เนาะ สะพานที่ข้ามไปที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมมันทรุดเนาะ แอดมินก็เลยยังไม่กล้าไปนะท่านผู้ชมก็รอให้เขาทำสะพานก่อนเนาะ ไม่รู้เขาจะทำสะพานเสร็จวันไหนก็ยังไม่ทราบนะท่านผู้ชม เลขสี่เลขศูนย์นะท่านผู้ชมนะที่ออกมาเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะตัดคลิปให้สั้นลงเนาะเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเลขตัวที่สามไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ตัวเลขตัวที่สามเนาะ ออกมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเลขทั้งสามตัวของเรานะท่านผู้ชม สี่ศูนย์สี่นะท่านผู้ชมเนาะสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะท่านผู้ชมหรือจะเป็นสี่สี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม สี่ศูนย์สี่นะท่านผู้ชมเนาะ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะท่านผู้ชมหรือจะเป็นสี่สี่เนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ทางช่องของเรานะครับพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม แอดมินก็จะพูดผิดพูดถูกนะท่านผู้ชม <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะท่านผู้ชมนะสรุปตัวเลขทั้งสามตัวออกมาครบเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม สี่ศูนย์สี่นะท่านผู้ชมเนาะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะท่านผู้ชมรวมทั้งสี่สี่นะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะท่านผู้ชมถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ